อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ ตามอาจารย์ เยอะๆเลยนะอิมินา สักกาเรนะ
ตังพุทธัง อภิปูชยามะ นาตกาเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อินาสกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบบูชา ขอกราบวันทา ขอกราบอภิวาท น้อมถวายพวงมาลัย แจกันดอกไม้ เครื่องบรรณาการ เพื่อเป็นการบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อพระพุทโธเงินไหลมาเทมา พร้อมทั้งองค์เทวดา ที่รักษาองค์หลวงพ่อทั้งสอง ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีมีชัย เจริญสุข เจริญด้วยอายุ เจริญด้วยวรรณะ จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอความสุขสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล จงมีแก่ข้าพเจ้า ครอบครัว พร้อมทั้งบริวาร ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ
กราบอรหังสัมมาพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธ เดี๋ยวหา
เก็บภาพองค์หลวงพ่อเต็มๆตรงเนี้ยทั้งหลวงพ่อเดียวแล้วก็เต็มตรงนี้ไปด้วย ใครอยากถ่ายรูปเชิญนะครับ แต่อาจารย์ไม่ทราบว่าแท่นเนี้ยทางวัดอนุญาตให้สตรีเพศขึ้นได้ไหมต้องเรียนถามครับพระคุณเจ้าครับ ผู้หญิงขึ้นตรงนี้ได้ไหมครับอาท่านอนุญาตนะสตรีวันนี้นะครับที่กรุณาใช้สิทธิ์ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์บางวัดก็ไม่ให้นะครับแต่วันนี้วัดนี้ท่านใจดีไปถ่ายรูปองค์พ่อนะครับเชิญตามอัธยาศัยเสร็จแล้วไปเจอที่ศาลานะครับผมโอเคนะอาจารย์ไปก่อนสวัสดี